ธรรมโรมบทที่15นะครับข้อที่1ถึง14เดี๋ยวเรามาใคร่ครวญด้วยกันนะครับวันนี้ในข้อที่1บอกว่าพวกเราที่มีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนในข้อเคร่งหยุมหยุมยิ้มยิ้มของคนที่อ่อนในความเชื่อและไม่ควรกระทำสิ่งใดตามความพอใจของตัวเองนะครับ โอเค ครับฟังดูข้อหยุมหยุมยิ้มยิ้มนะครับ จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ย <laughs> นะครับอาจจะเป็นคือบางครั้ง คือเราอาจจะเจอลักษณะของคนที่แบบ มีลักษณะห้ามนู่นห้ามนี่อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าแบบบางครั้งเพราะว่าอาจจะติดมากับวัฒนธรรมเดิมๆความเชื่อเดิมๆอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจของเขาบางทีใจเขาก็เพื่อที่จะถวายเกียรติพระเจ้านั่นแหละนะครับดังนั้นเราก็ต้องอดทนต่อกันและกันนะครับก็ถ้าอะไรที่เรา มันทำให้ไปสะดุดคนอื่น เราก็ ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมครับเราก็ ไม่ทำตามใจตัวเราเราไม่ได้เอาใจเราเป็นที่ตั้งนะครับแต่เราเห็นแก่คนอื่นใช่ไหมครับพระคำพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่13 14นี่พูดเสมอเลยว่าให้เราถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวใช่ไหมครับเรายินดีเสียเปรียบยินดีถ่อมใจยินดีเป็นผู้ ไม่ทำตามใจตัวเองนั่นแหละใช่ไหมครับก็เป็นภาพตรงนั้นข้อ2ว่าเราทุกคนจงกระทำให้เพื่อนบ้านพอใจเพื่อนำประโยชน์และความเจริญมาให้เขาเพราะพระคริสต์ก็มิได้ทรงกระทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าคำพูดเยาะเย้ยของบรรดาผู้ที่เยาะเย้ยพระองค์ตกอยู่แก่ข้าพระองค์นะครับ โอเคครับก็เป็นสิ่งที่ เราควร เลียนแบบพระเยซูในตรงนี้ก็คือพระเยซู ไม่ได้ทำคือพูดง่ายว่าสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยพระองค์ก็ต้อง เหมือนกับอดทนนะผมว่านะกว่าที่จะไปสิ้นพระชนม์บนกางเขนเจอคำพูดเยาะเย้ยเจอสิ่งที่คำพูดถากถางพระองค์ต้องสละสภาพของพระองค์นะมารับสภาพทาสเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ จนยอมเชื่อฟังจนกระทั่งถึงความ มรณาใช่ไหมครับในพระธรรมฟิลิปปี บทที่2ข้อที่5ถึง8ก็ประมาณนี้ครับประมาณ5ถึง8พี่น้องเปิดดูได้นะครับเปิดอ่านเดี๋ยวเราอ่านด้วยกันไหมอ่านด้วยกันดีกว่านะครับ พระธรรมฟิลิปปี นะครับ พระธรรมฟิลิปปีนะครับ
บทเท่าไหร่น่าจะ
บทที่2ครับ
ก็5 ถึง 8
ข้อที่5นะครับบอกว่า ตอนนี้ก็เป็นภาพที่อาจารย์เปาโลก็หนุนใจชาวเมืองฟิลิปปีให้มีหัวใจเหมือนพระเยซู ในข้อที่5ว่าท่านจงมีน้ำใจอย่างนี้เหมือนอย่างที่พระเยซูทรงมีด้วยพระองค์ผู้ทรงอยู่ในสภาพพระเจ้ามิได้ทรงเห็นว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้น เป็นการแย่งชิงเอาไปเสียแต่ได้ทรงกระทำพระองค์เองให้ไม่มีชื่อเสียงใดๆและทรงรับสภาพอย่างผู้รับใช้ ทรงถือกำเนิดในลักษณะของมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟัง จนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขน นี่คือพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ ตอนที่พระองค์จะไปสิ้นพระชนม์พระองค์ก็ เหงื่อไหลจนเป็นเลือดนะครับก็ลองนึกดูว่าพระองค์ก็ คือพระองค์ก็คงต้องกลัวมีความกลัวเพราะในเวลานั้นพระองค์เป็นมนุษย์นะ เป็น พระองค์ก็อธิษฐานไงอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนไปแสดงว่ายังไม่อยากไปพระองค์ก็ยังไม่อยากไปนะตอนนั้นถ้าเป็นไปได้ขอให้เลื่อนไป อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกอธิษฐานจนแบบ ในที่สุดตัดสินใจได้ลุกขึ้น นะท่าทีเปลี่ยนเลยพระองค์ลุกขึ้นเพราะว่าพระองค์รู้แล้วว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคือวันนี้แสดงว่าพระองค์คงคุยกันแล้ว น้ำพระทัยของพระเจ้าคือวันนี้นะครับพระองค์ลุกขึ้นพระองค์ก็เชื่อฟังพระองค์ไปปลุกสาวกตื่นตื่นได้เวลาแล้วนะครับแบบ ถ้าพี่น้องไปอ่านเนี่ยพี่น้องจะเห็นภาพชัดเจนนะครับแบบท่าทีเปลี่ยนเลยนะตอนแรกอธิษฐานกลัวอธิษฐานเหงื่อไหลนะครับแต่ว่าพระองค์ก็ตัดสินใจลุกขึ้นปึ๊บ ไปเลยไปปลุกสาวกได้เวลาแล้วตื่นตื่นตื่นนะ ก็พร้อมที่จะไปกางเขนละเวลานั้น เหมือนกันครับบางครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์บางอย่างที่เราจะต้องอดทน นะครับที่เราจะต้องอดทนแล้วเราก็รู้ว่า บางครั้งเราอาจจะก้ำกลืนฝืนใจว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่เราเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมเรียนรู้ที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่า เมื่อเราเจอสิ่งต่างๆมาเราก็จะสามารถทนได้เหมือนในข้อ3เพราะว่าพระคริสต์มิได้ทรงกระทำสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ไม่ได้ทำตามใจตัวเองไงพระเยซูก็ไม่ได้ทำตามใจตัวเอง ถ้าทำตามใจตัวเองขอให้ถ้วยนี้เลื่อนไป ถ้าพระองค์ไม่เลื่อน ถ้าพระเยซูจะทำตามใจตัวเองเป็นไงครับ พระเยซูคง ไม่อยู่ให้เขามาจับใช่ไหม
ไม่ตาย
พระเยซูคงไม่อยู่ให้เขามาจับแน่นอน
พระเยซูก็ ไม่ยอมตาย ไม่ตามใจตัวเอง
ใช่ครับ โอเค นะดังนั้นหลายครั้งเราก็ต้องเช็คดูดีๆว่าวันนี้เรา ทำตามใจตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะครับเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมหรือเราเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมาก่อน ส่วนใหญ่คนมักจะเห็นแก่ประโยชน์อะไรครับ
ประโยชน์ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัวใช่ไหมเนาะนะครับ
ก็มาก่อนเลยส่วนตัว
นะครับฉะนั้นเราจะกลับใจด้วยกันเอเมนไหมครับเราจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมก่อน นะครับ เอเมน ในข้อที่4ว่าเพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเราเพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและความชูใจ ด้วยพระคัมภีร์นะครับดังนั้นเมื่อเรามองไปที่พระคัมภีร์เราก็จะมีความหวังความเพียรความชูใจแน่นอนเราเป็นไปได้เพราะเรายึดในพระสัญญาไงข้อที่5ว่าขอพระเจ้าแห่งความเพียรและความชูใจทรงโปรดช่วยให้ท่านมีน้ำใจเดียวกันตามอย่างพระเยซูนะครับดังนั้นเราต้องมีหัวใจเหมือนพระเยซูนะครับคำว่าน้ำใจเดียวกันก็คือมีใจเหมือนพระเยซูนั่นแหละนะครับให้เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกันแบบพระเยซูเป็นพระเยซูเป็นอย่างไรเราควรเป็นอย่างนั้นเอาพระคัมภีร์เป็นหลักเอาพระคัมภีร์เป็นศูนย์กลางให้เพื่อเราจะได้อดทนบางครั้งเจอสถานการณ์เจอเหตุการณ์ต่างๆมันทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวเราก็เอาพระคัมภีร์มาหนุนใจเราพูดออกมาชูใจตัวเองด้วยพระคัมภีร์ใช่ไหมครับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระเจ้าอยู่ท่ามกลางลูกเชื่อในพระสัญญาพระเจ้านะครับเวลาเราพูดพระสัญญาพระเจ้าเป็นไงครับเราปัญหายังอยู่ไหม บางทีเราเจอปัญหาแต่เราพูดพระสัญญาพระเจ้าปัญหายังอยู่ไหมก็ยังอยู่ <laughs> มันยังอยู่ตรงนั้นแหละปัญหาก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เมื่อเราพูดพระสัญญาพระเจ้าเราได้รับการชูใจได้รับความหวังใจขึ้นมาเราก็จะมีกำลังที่จะเดินต่อได้ใช่ไหมครับนะครับแล้วเราก็เชื่อด้วยต้องเชื่อนะต้องพูดด้วยความเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดนั้นพระเจ้ารับรองปัญหาที่เราเจออยู่มันจะทลายออกได้มันจะรับการปลดปล่อยได้นะครับพี่น้องต้องพูดด้วยความเชื่อนะครับ ชูใจนะครับไม่มีใครมาชูใจเราชูใจตัวเองก็ได้ เราพูดพระสัญญาพระเจ้าก็ชูใจแล้วเอเมนไหมครับ ข้อที่6บอกว่าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีใจ และปากพร้อมเพรียงกันสรรเสริญพระเจ้าเห็นไหมผู้เป็นพระบิดาพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับดังนั้นเมื่อคริสเตียนอยู่ในที่เมื่อเราอยู่ร่วมกันเนี่ยอย่าไปพูดอะไรเยอะสรรเสริญพระเจ้าไว้ก่อนยกย่องพระเจ้าไว้ก่อนนะ
อืม
เพื่อท่านทั้งหลายนะเพื่อท่านทั้งหลายจะได้มีใจและปากพร้อมเพรียงกันสรรเสริญพระเจ้านะครับดังนั้นเวลาอยู่ด้วยกันอย่าไปคุยเรื่องอื่นเยอะ Praise Lord Praise Lord เลย สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยานะสรรเสริญพระเจ้าเลยนะครับถ้าพูดเรื่องอื่นเยอะเดี๋ยวมันจะ เผลอพูดแง่ลบเดี๋ยวมันจะเผลอพูด ไปบ่นให้กับสถานการณ์ในโลกนี้โอ้ปัญหาต่างๆมันเยอะมากมายนะดังนั้นเราสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่นะชูใจกันขึ้นนะครับข้อที่7บอกว่าเหตุฉะนั้น จงต้อนรับกันและกันเช่นเดียวกับที่พระคริสต์ได้ทรงต้อนรับเราทั้งหลายเพื่อพระเกียรติของพระเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอบอกว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นผู้รับใช้สำหรับพวกที่เข้าสุนัตในเรื่องเกี่ยวกับความจริงของพระเจ้าและยืนยันถึงพระสัญญาเหล่านั้นที่ได้ทรงกระทำไว้กับบรรพบุรุษทั้งหลายนะครับ โอเคเอาข้อ7ก่อนละกันข้อ7หนุนใจให้เราต้อนรับกันใช่ไหมครับเวลาเจอพี่น้องมาโหมันดีใจมากเลยใช่ไหมครับพี่น้องเวลาเราเห็นกันและกันนะครับเราก็ต้องต้อนรับดูแลกันนะครับเพื่อพระเกียรติจะเป็นของใครครับ เป็นของพระเจ้า
พระเจ้า
นะครับเราไม่ได้ต้อนรับพี่น้องเพียงเพราะว่า เป็นหน้าที่ แต่เรารู้ว่าผู้รับใช้ของพระเจ้ามาพระคริสต์กำลังมาหาเรานะให้เราตระหนักอย่างนี้เลยว่าเวลาที่ผู้รับใช้ไปเวลาพี่น้องมาเยี่ยมเรานั่นคือพระคริสต์ นั่นคือพระคริสต์นะครับพระคริสต์มานะครับเพราะพระคริสต์อยู่ในเขาอ่ะนะครับผู้ที่เป็นนายเขาอยู่ในเขาเหมือนกับที่ผมบอกเมื่อวานว่า ในพระธรรมโรมบทที่14ข้อที่4ใช่ไหม ที่บอกว่า นายของเขาจะทำให้เขาได้ดีได้นะครับพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์จะทำให้เราได้ดีได้นะครับดังนั้นผู้ที่อยู่ในเขา หรือว่าผู้ที่อยู่ในเราก็คือ พระคริสต์ใช่ไหมครับดังนั้นเวลาที่เราต้อนรับพี่น้องให้เราตระหนักว่าเอ้ยเรากำลังดูแลพระเจ้าเรากำลังปรนนิบัติรับใช้พระเจ้านั่นแหละครับเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า นะครับ โอเคในข้อที่8ก็ บัดนี้ข้าพเจ้าขอบอกว่า พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นผู้รับใช้สำหรับพวกที่เข้าสุนัตในเรื่องเกี่ยวกับความจริงของพระเจ้าเพื่อยืนยันถึงพระสัญญาเหล่านั้นที่ได้ทรงกระทำไว้กับบรรพบุรุษทั้งหลายและเพื่อให้คนต่างชาติได้ถวายเกียรติยศ แด่พระเจ้าเพราะ เมตตาของพระองค์ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่าเพราะเหตุนี้ข้าพระองค์ขอสรรเสริญ นี่ล่ะอ่านแล้วก็บรรทัดหาย เพราะเหตุนี้ ไหนนี่เพราะเหตุนี้ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางประชาชาติทั้งหลายและร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลยกพระคำนะผมไม่ได้ดูมาก่อนน่าจะเป็นพระธรรมสดุดีนะ ยกพระธรรมสดุดีมาก่อนนะ น่าพูดนะครับแล้วก็มีคำกล่าวอีกว่าประชาชาติทั้งหลายเอ๋ยจงชื่นชมยินดีกับบรรดาประชาชนของพระองค์นะครับเป็นภาพ
สดุดี18
สดุดีเท่าไหร่นะ
18 49
สดุดี
เห็นข้างล่างเขาเขียน
สดุดี18นะครับสดุดี18ข้อที่19นะครับ
ก็ 49
49เอาเท่าไหร่นะ
18ข้อ49
สดุดี18ข้อ49นะครับก็อาจารย์เปาโลยกมานะครับอาจารย์เปาโลยกมาเพื่อที่จะหนุนใจพี่น้องชาวโรมว่าให้เราสรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติยศแด่พระเจ้านะครับร่วมใจกันชื่นชมยินดีกับประชาชนของพระเจ้าดังนั้นเวลาอยู่ร่วมกันนี่มันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมยินดีใช่ไหมครับเหมือนกับที่เราไปค่ายเมื่อกี้ใช่ไหมครับโอ้เราเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีนะไม่ใช่เป็นเวลาที่จะไปคอยจับผิดกันโอ้ยใส่เสื้ออย่างนี้ไม่ได้โอ้ยกินแบบนี้ไม่ได้โอ้ยอันนู้นอันนี้ไม่ได้ นะครับนั่นแหละพระธรรมโรมบทที่14 15กำลังสื่อสารอย่างนี้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันอย่ามัวแต่มาติกันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ให้เอาเวลาที่อยู่ด้วยกันนี่ทำอะไรครับสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะผมเห็น ผมเริ่มเข้าใจเลยผมตอนที่ อาจารย์ วิโนดนะครับลูกแก่อาจารย์มัทธิวมาที่โบสถ์เราตอนนั้นนะมาสอน มาอบรมช่วงหนึ่งนะ ซึ่ง ผมเจออาจารย์ที่ไรผมก็ God bless you ผมก็พระเจ้าอวยพรแต่อาจารย์ไม่พูดว่า God bless you นะอาจารย์ praise Lord praise Lord สรรเสริญพระเจ้าอย่างเดียวเลยอาจารย์เจอกันทีไรสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า นะโอ้ผมเริ่มเข้าใจแล้วทำไมอาจารย์สรรเสริญพระเจ้า นะ
คนละจริงก็ไม่สรรเสริญพระเจ้า
นะครับสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยานะครับก็เป็นภาพนะก็ God bless you ก็เป็นการสรรเสริญพระเจ้าเหมือนกันนะครับก็พระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพรก็เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าโบสถ์อาจารย์มัทธิวนี่ praise Lord praise Lord อย่างเดียวเลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้า นะครับของเราส่วนใหญ่ก็ขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้าอวยพรนะใช่ไหมนะครับ
จ้ะ
ก็เป็นการยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเหมือนกันนะครับแต่เวลาเอา โดยภาพรวมแล้วเวลาที่เรามาอยู่ในโบสถ์หรือเวลาเรามีกิจกรรมมาทำกลุ่มแคร์ทำอะไรร่วมกันให้เรายกสรรเสริญพระเจ้าขึ้นเลยนะครับก็จะไม่อย่า ไปจับผิดกันเยอะนะครับโอ้ เดี๋ยวทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างนี้นะบางคือบริบทก่อนหน้านั้นคือเรื่องยุมยุมยิ้มยิ้มใช่ไหมบางคนก็จะติดอยู่กับเรื่องยุมยุมยิ้มยิ้มอะไรอย่างนี้นะซึ่งก็ต้องระมัดระวังเวลาอยู่ด้วยกันเอาเวลาไปสรรเสริญพระเจ้าดีกว่า นะครับ ในข้อที่12ว่าและอิสยาห์กล่าวอีกว่ารากแห่งเจสซีจะมาคือผู้จะทรงบังเกิดมาครอบครองบรรดาประชาชาติประชาชาติทั้งหลายจะวางใจในพระองค์ก็พูดถึงพระเยซูนั่นแหละใช่ไหมครับข้อ13บอกว่าขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขในความเชื่อเพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวังโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับดังนั้นพี่น้องผมอยากหนุนใจอย่างนี้ว่าเวลาที่เราอยากเห็นฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะทำให้จิตใจเราเศร้าสร้อยเหงาหงอยนี่ไม่เห็นแน่นอนนะผมบอกเลย
อืม
นะครับดังนั้นเราต้องเต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดีเต็มล้นด้วยสันติสุขเต็มล้นด้วยความเชื่อ เราจะเห็นฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ซาบซ่านในชีวิตของเราพี่น้องโอ้ผมตื่นเต้นมากเมื่อตอนที่ผมไปค่ายเมื่อกี้นะผมรู้สึกว่าผมแบบ คือแบบเอาผมนอนไม่กี่ชั่วโมงนะก่อนที่จะไปค่ายผมทั้งเตรียมคำสอนของผมติดต่องาน แล้วก็ตอนในค่ายผมก็แบบ ผมก็ต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่นะมันเป็นภาพตรงนี้เนาะแต่ว่าคือในเวลานั้นมันชื่นชมยินดีมากมันเต็มล้นด้วยสันติสุขแล้วก็ แบบรู้เลยว่าไม่ใช่กำลังเราไม่ใช่กำลังเรา กำลังเรานี่สุดแล้วครับขาเป็นตะคริวแล้ว
อืมใช่ใช่
ขาเป็นตะคริวแล้ววันนั้นแต่ว่า <laughs> คือจะขึ้นเวทีนี่จะนมัสการพระเจ้าจะนำนมัสการนะ ซึ่งแบบโอ้โหพระเจ้าให้กำลังกับผมแบบ นะผมเสียดายเพดานมันต่ำถ้างั้นผมโดดสูงกว่านี้นะ
ไม่ตรงเลยอ่ะ
ผมโดดยังไม่สุดจริงๆนะ <laughs> ผมกลัวหัวผมชนเพดาน <laughs> ถ้างั้นนี่ เอาทะลุเพดานเลยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะก็รู้สึกตื่นเต้นมากในค่ายที่เรามันรู้สึก เต็มล้นด้วยสันติสุขเต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดีแล้วอยู่กับพี่น้องก็แบบพี่น้องก็เห็นพี่น้องก็มีความสุขนะขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะครับ แล้วก็ข้อที่14ว่าพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าท่านบริบูรณ์ด้วยการดีและเปี่ยมด้วยความรู้ทุกอย่างสามารถเตือนสติกันและกันได้ด้วย นะครับดังนั้นมันมาสรุปในข้อนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าไม่เตือนกันเลยไม่ใช่ว่าไม่ เตือนสติกัน เตือนอยู่แต่ต้องเปี่ยมด้วยความรู้ทุกอย่างสามารถเตือนสติกันและกันได้ใช่ไหมต้องแยกแยะเข้าใจในความจริงกับ ความรู้สึก ความจริงกับความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราจะเตือนใครเราเอาความรู้สึกไปเตือนหรือเอาความจริงไปเตือน
ความจริง
เอาความจริงไปเตือน
ความจริงของพระเจ้า
ไม่ใช่เอาความรู้สึกเธออย่าใส่เสื้อสีนี้อีกนะขอร้องร้อง <laughs> อันนี้คือความรู้สึกเธออย่าแต่งหน้าแบบนี้ไม่
ไม่เข้าตา
เธออย่าแต่งหน้าแบบนี้ไม่เอาอันนี้คือความรู้สึก นะครับ แต่ว่าความจริงคือพระวจนะล้วนๆนะเราต้องเอาพระวจนะเข้าไปเตือนกันและกันนะครับต้องเปี่ยมด้วยความรู้ทุกอย่างสามารถเตือนสติกันและกันได้นะครับนั่นคือภาพนะครับ โอเคครับจบแล้วครับเช้านี้ ครับ